ใช้แผนการชนไหมท่าน
เออใช่ใช้แผนการชนให้ชนให้ม้ามันคว่ำอ่ะ
เฮ้ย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 
โอ้
จอดหน่อยจอดหน่อยโอ้
โอ้โทษทีโทษที
โทษทีโทษที
นี่คือการปล้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมาตามมา คุมไว้คุมไว้คุมไว้เอาปืนจ่อไว้แล้วให้เขาตามมาขึ้นมาขึ้นมาข้างบนนี้ จ่อเขาไว้สิ มีคนมามีคนมา โอ้เชอริฟหรือเปล่าไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ท่านไม่ใช่
เจ้ายกมือขึ้นนะเจ้านั่งคุกเข่าลง โอเค
ถ้าไม่ต้องลนนะ ท่านมีเงินเท่าไหร่
ข้าเพิ่งขายนมมาเมื่อกี้ข้าเพิ่งเข้ามาในประเทศ
โอ้เจ้าเพิ่งมาหรือ
ใช่ครับ เพิ่งมาได้สองชั่วโมง
โว้วโว้
เจ้าจำอันนี้พวกเราได้หรือเปล่าล่ะ
ไม่ได้ครับเพราะท่านปิดหน้า
ไม่ใช่ข้าคุยกับพวกของข้าน่ะ
อะไรนะท่าน
ไม่คือเจ้าเพิ่งมาทำไมม้าเจ้ามันดูแพงจังเลยนะ
ใช่ทำไมม้าท่านดูแพง
ในเมืองเขาให้ผมมาครับเขาบอกว่าใช้ม้าของเขาได้เลยครับ
ว้าว
ข้าไม่มีม้าข้าเดินมาจาก
เอางี้
ข้างบนลงไปข้างล่าง
เจ้ามีเท่าไหร่
ข้าเพิ่งขายได้มาสี่ร้อย
ขายได้มาเท่าไหร่นะ
สี่ร้อย
สี่ร้อยงั้นเหรอ
ใช่เขาแนะนำให้ข้าไปเลี้ยงวัว
อ่า
เขาบอกว่ามันมันต้องใช้เงินสี่ร้อยเพื่อเลี้ยงวัวสิบตัว
ไอ้เฮียอ่านกดแป๊บ
ข้าว่าท่านนะไม่ต้องไปเลี้ยงวัวหรอกท่านนะควรไปรีดนมวัวนะ
ข้าไปรีดแล้วอ่ะมันมันมันยากมากเลยกว่านมวัวมันจะออก
ไงดีล่ะ
แล้วแล้วข้าก็ไม่ไม่ได้มีม้าตลอดเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ข้าจะปล้นยังไงล่ะเนี่ย
ท่านท่านจะเอาคนนี้หรือเปล่าหรือท่านจะปล่อยคนนี้ไป
ข้าอยากดูนะข้าอยากดูว่าในตัวท่านมีอะไรบ้าง
มันสามารถดูได้หรือเปล่า
การปล้นหกอย่าง การปล้นห้ามปล้นเกินสามอย่างของทั่วไปของใช้อุปกรณ์หรืออาวุธ
ปืนหน่อย ลูคัส
อ่าฮะ เจ้าทำอะไรน่ะ
ไม่รู้สิข้าเอากิ่งไม้ออกจากตัวเขาเนี่ย ท่านมีเท่าไหร่ส่งมาครึ่งหนึ่ง
ไม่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 ข้าเอาแค่ร้อยเหรียญ
โอ้ร้อยเหรอท่าน
ใช่ใช่
ว้าวมันน้อยมากแล้วน่ะ
แล้วข้าต้องให้ยังไงมันมีแต่ทิ้งอ่ะ
อ่าเจ้าทำมือเป็นรูปตัวจีน่ะเอาเพ่งตาขวามาที่ข้าทำมือเป็นรูปตัวจี ไม่ใช่สิ ลุกขึ้นมา แล้วก็ เล็งมาที่ข้า
ไปคุยไปคุยกับเจคอบเดี๋ยวข้าเฝ้ามันเอง
มันมันไม่มีขึ้นให้ทำมือเป็นตัวเจีย
งั้นเจ้าเฝ้ามันไว้ก่อน มันปล้นยังไงนะเจคอบ
มาอะไรนะท่าน
ปล้นยังไงนะ
ปล้นยังไงอ๋อท่านต้องให้เขา มอบให้ท่าน
เอาเหรอ ไม่ไม่เช็คของในตัวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ท่าน
โอเคโอเค เฮ้ย
แต่แต่แต่ก่อนหน้านี้มันมีวงกลมแต่ตอนนี้อ๋อนี่ไงขึ้นแล้วอ๋อผมต้องยืนใกล้ๆใช่ไหม
มานี่มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนั้นมันพุ่มเยอะ อ่ะข้าขอถามอะไรเจ้าอย่างหนึ่งสิ เจ้าลองเล่ามุกตลกมาสักมุกหนึ่ง ที่ทำให้ข้าคิดว่าข้าจะปล่อยเจ้าไปอ่ะ
มีคนมา
อ่ะฮะ ว้าวว้าว
เฮ้ยท่านมานี่ท่าน
มานี่มานี่มานี่ เจ้ามีมุกตลกหรือว่าเจ้าจะเป็นคนมอบเงิน
โอ้
มันมันไม่เอามุกตลกเลย
เขามอบเงินมาหรือยังอ่ะ
อือฮึ
เขาให้เงินมายังให้มาเท่าไหร่
ร้อยเหรียญอ่ะ
แต่เรามีกันสี่คนนะท่าน
ไม่เป็นไรข้าไม่เอาส่วนเนี้ย
หืมข้าหงุดหงิดจริงๆเลย
เจ้าต้องเห็นใจเขาบ้างสิ
งั้นท่านยืนขึ้นเถอะ
อ๋อครับ
เอาบอกให้ยืน แล้วม้าท่านอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ไม่ทราบครับก็ท่านเอาไป
ท่านลองเรียกม้า
ข้าต้องการแค่เงินน่ะ
ข้าไม่มีม้าข้ายังไม่ได้ซื้อม้าเลย
โอ้แย่ละ
มา มาท่านอยู่นี่ไงสีดำเนี่ย
เพราะว่า
ตามของให้แล้ว
เพราะข้าข้าวิ่งมาตั้งแต่เมืองข้างบนนู้นน่ะแล้วก็มาเจอคนหนึ่งเขาก็เลยให้ข้าเอาม้ามาใช้
งั้นงั้นท่านไปเถอะ ท่านท่านไปขึ้นขึ้นม้าท่าน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ เจ้าได้สิ่งที่ข้าให้เจ้าไปหรือยัง เจ้าได้หรือยังสิ่งที่ข้าให้เจ้าไปน่ะ
อ่ะท่านท่านพูดกับข้าเหรอ
ใช่
ท่านให้อะไรข้ามาเหรอ ท่านให้อะไรข้ามาเหรอครับพอดีข้าข้าไม่ได้สังเกต
ข้าให้น้ำเจ้าไปน่ะ น้ำมะเขือเทศ
อ๋อขอบพระคุณมากครับ
ข้าต้องการแค่จำนวนเงินน่ะข้าไม่ต้องการอะไรหรอก
ครับงั้นข้าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร
โอเค
ข้าจะเก็บเงียบไว้
โอเคท่าน
ท่านขึ้นมาท่านได้แล้ว
ไว้เจอกัน ขึ้นมาแล้วก็ออกจากตรงนี้ด้วย
ท่านได้ยินเสียงปืนเมื่อไหร่ท่านไปเลยนะ
ได้ครับ
ยิงไล่มันยิงไล่มัน
โว้วโว้มีมีมีคนยิงขึ้นมาน่ะเห็นหรือเปล่า เอ้ยรอยรอยกระสุนใครวะ รอยกระสุนใครอ่ะ
ของของข้าหรือเปล่า
ไม่ใช่สิข้าเห็นมัน ขึ้นมาจากข้างล่างน่ะ
ใครอ่ะ
ช่างมันไม่มีหรอก
เดี๋ยวรอท่านเพราะแถวนี้มีคนผ่านเยอะมาก
<coughs> มานี่ก่อนมานี่ก่อนพวกเจ้ามานี่ก่อน
อะไร
เจ้ารู้ปะทำไมข้าวแค่ร้อยเหรียญน่ะ
ทำไมวะ
เจ้าจำอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ลืม
เป้าหมายเหรอ
ลืมบทตัวเอง
หรืออะไร
อ่าอ่าสักประมาณนั้นแหละ เราจะช่วยเฉพาะคนดีน่ะหรือว่าผู้อพยพใหม่น่ะ
อ๋อข้าลืมไปเมื่อกี้เมื่อกี้มันเป็นคนดีมากเลยนะ
เขาเป็นคนดีแล้วเขา
แต่
อืม
ก็อพยพใหม่ด้วย
แต่มันแต่มันน่าจะดูได้นะว่าของในตัวมีอะไรบ้างอย่างนั้นมันจะดีมากเลยอันนี้แม่งดูอะไรไม่ได้เลยอะ
อืมอืมใช่ใช่น่าจะทำได้แหละแต่ข้าไม่รู้
เราไม่รู้เลยว่ามันโกหกหรืออะไรหรือเปล่าอะ
ใช่ใช่
ก็ไม่รู้อ่ะ
มีคนมา มีคนมา มีคนมาข้างล่างท่าน
โอ้
เก็บปืนถอดหน้ากากเก็บปืนถอดหน้ากาก
หลบลงมามุมซ้าย
เขาขี่ลาเลยแล้วนั่นเลย
โอ้โห
ขี่ตามมาล่ะ
ตามเลย
กูแข่งราคาป่ะเนี่ยกำจัด